สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับ สำนักงานคณะกรรมการสกสค เสนอรายการ 360 องศากับการดูแลชีวิตครู แนวคิดกว้างไกล เข้าใจปัญหา เงินกู้เพื่อผู้ประสบภัย อีกหนึ่งความห่วงใยเพื่อเพื่อนครู
ครั้งแรกนะคะ ฝนจะตกหนัก ตกติดต่อกันมาประมาณ3 วัน บ้านนอกๆเนี่ยนะคะมิดหลังคาเลยมิดหน้าต่างเนี่ย มันเสียหายค่ะมันเสียหายมาหลายรอบแล้วแต่รอบนี้มันหนักหน่อย บางครั้งเนี่ยนะคะเราเป็นข้าราชการเนี่ยนะเราจะกินแต่บำนาญบางครั้งเงินเนี่ยเราต้องใช้จ่ายทุกเดือนถูกไหมลูกเราก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ไม่รู้จะเอาตรงส่วนไหนมาใช้ใช่ไหมคะบางบ้านก็มันพังไปแล้วก็พังไปเลย นี่เผอิญเรา รู้ข่าวนะคะจากสกสคที่เขาให้การช่วยเหลือข้าราชการครูข้าราชการบำนาญว่าให้กู้ เงินได้ 200,000 เงิน 200,000 ที่เราได้เนี่ยนะคะเราก็เอามาปรับปรุงบ้านแล้วก็เอามาซ่อมแซมบ้านนะคะคือบรรเทาความเดือดร้อนของเรา นะคะก็รู้สึกมีกำลังใจคือยืดชีวิตไปอีกยืดชีวิตดีมากๆเลยค่ะสำนักงานนี้
แม้ยามทุกข์ยังยิ้มได้ สกสค พร้อมใจยืนเคียงข้าง
ก็ต้องขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณ ท่านเกษมนะคะกลั่นยิ่ง เลขาธิการสำนักงานสกสคนะคะเป็นอย่างมากเลยค่ะที่ได้ให้ความช่วยเหลือข้าราชการครูที่เดือดร้อน แม้กระทั่งจะเป็นครูที่รับราชการอยู่หรือครูที่เกษียณแล้วมีความรู้สึกว่าดีใจ ไม่เกิดการท้อแท้อีกเพราะว่าอย่างน้อยยังมีระบบราชการที่เขายังเหลียวดูพวกข้าราชการครูที่เดือดร้อนอยู่ ดีใจมากที่องค์กรนี้เขา ได้รับการช่วยเหลือให้พวกเรา
สมดั่งปณิธานที่ตั้งใจ ชีวิตครูไทยเราดูแล
สิ่งไหนที่เป็นทุกข์ร้อนของเพื่อนสมาชิก ไม่ว่าจะภัยพิบัติต่างๆก็ดีเรามีกองทุนดูแลเพื่อนสมาชิกเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ แม้จะเป็นเงินไม่มากนักแต่เป็นการเยียวยาและเป็นขวัญกำลังใจเงินจำนวน 200,000 นี้ถือว่าแก้ปัญหาได้เยอะมันเป็นการช่วยเหลือเยียวยาให้กับเพื่อนสมาชิกมีขวัญและกำลังใจที่จะต่อสู้กับภัยพิบัติเหล่านี้ต่อไปแล้วก็ถือว่าส่วนกลางโดยเฉพาะสกสคเนี่ยไม่ทอดทิ้ง สมกับ ปรัชญาที่บอกว่าชีวิตครูเราดูแล
สำนักงานคณะกรรมการสกสค ชีวิตครูเราดูแล